เลยครับ วงเงินตามข้อสามสิบหกที่ระเบียบเขียนนั้นคือวงเงินงบประมาณที่ตั้งไว้ ในข้อบัญญัติเทศบัญญัติเพราะฉะนั้นครับกรณีที่รายต่ำสุดเสนอเกินวงเงินที่มีอยู่ จะเป็นบันไดสามขั้นครับที่เราจะต้องทำทีละขั้นทีละขั้น ขั้นที่หนึ่ง เรียกมาต่อรองให้อยู่ในวงเงิน หรือสูงกว่าวงเงินที่มีได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากรรมการเห็นสมควรด้วย นะครับ ทันใช่ไหมครับ มีระเบียบอยู่กับมือแล้วครับไม่ไปไหน โจทย์ของเราคือแสนสองครับเสนอราคาต่ำสุดแสนสอง ไม่ลดให้ เรียกมาต่อรองครับตามวงเล็บหนึ่งเฮ้ยแสนสองมันเริ่มมีแสนหนึ่งขอเป็นแสนหนึ่งได้ไหม เขาบอกไม่ได้ เอางี้ละกันลดหมื่นหนึ่งแล้วกัน หนึ่งแสนสองหมื่นลดไปหมื่นหนึ่ง เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งเนี่ยเกินสิบเปอร์เซ็นต์ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินที่มีอยู่ เราสามารถจะจ้างเกินกว่านั้นได้หรือซื้อแพงกว่านั้นได้ถ้ากรรมการเห็นสมควร ตอนนี้เขาต่อแล้วขอลดให้หมื่นหนึ่งจากแสนสองหรือแสนหนึ่ง เรามีเงินอยู่แสนหนึ่งครับสิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งแสนคือหนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นถ้าเขาลดให้หมื่นหนึ่งเหลือแสนหนึ่งพอดีไหมครับ พอดีสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับถ้ากรรมการซึ่งเป็นพวกเราเห็นสมควร ก็แสนสองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องกระโดดเข้าไปวงเล็บสองนะครับเพราะมันไม่ได้ผล วงเล็บสองเขาบอกว่าถ้าวงเล็บหนึ่งไม่ได้ผลครับให้เชิญผู้เสนอราคาทุกราย มาเสนอราคา คำว่าทุกรายในที่นี้หมายถึงว่าคนที่ผ่านคุณสมบัติถูกต้อง มันอาจจะมีต่ำหนึ่งต่ำสองต่ำสามที่เราคัดเลือกไว้ พอนี้ไอ้ต่ำหนึ่งเราต่อแล้วไม่ได้ผลเพราะเขายังคงอยู่ที่แสนสองซึ่งเราเราจ้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอหนึ่งไม่ได้ผลปั๊บล้มกระดานเลยครับ ทำหนังสือเชิญต่ำหนึ่งไอ้คนเดิมที่ต่อไม่ได้นะ ต่ำหนึ่งก็ต้องเชิญด้วยนะที่มันไม่ลดนะที่แสนสองนะแล้วก็เชิญต่ำสองแสนสาม แล้วก็เชิญต่ำสามแสนสี่ มายื่นใหม่ นี่คือวงเล็บสองครับกติกาเหมือนเดิม คืออยู่ในวงเงินหนึ่งแสน เกินวงเงินได้ไม่เกินหนึ่งหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ กติกาวงเล็บสองเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนวิธีเล่นใหม่ แทนที่จะเจรจากับไอ้ต่ำหนึ่งคนเดียว มันไม่ได้ผลครับเชิญไอ้ต่ำหนึ่งสองสามที่มีอยู่ทั้งหมด มาเสนอใหม่เลยดูซิจะได้แสนหนึ่งหรือแสนหนึ่งหรือเปล่า กติกาเหมือนเดิม ถ้าวงเล็บสองแล้วทั้งสามราย ยังยืนยันราคาตัวเอง ไม่สามารถลงมาถึงหนึ่งแสนหรือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นได้ ท่านต้องไปทำบันไดขั้นที่สามทีละขั้นทีละขั้น คราวนี้ท่านมีทางเลือกเลยครับ ยกเลิก ลดเนื้องาน โอนเงินเพิ่ม ท่านสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ได้หมด หลังจากทำวงเล็บสองแล้วไม่ได้ผล หนึ่งก็คือยกเลิกไปเลย แล้วไปประกาศสอบราคาครั้งที่สอง สองไม่อยากจะยกเลิกแล้วทำมาหลายรอบแล้ว โอนเงินเพิ่มดีกว่า ก็แล้วแต่ท่าน ถ้ามันเป็นงานจ้าง ถนนสามกิโลครึ่ง ทำมันสักสามกิโลก่อนได้ไหมไม่มีเงินโอนแล้วแต่พวกเราเลือกแต่ถ้าผมเป็นกรรมการ แล้วครั้งนี้คือครั้งแรกที่สอบราคา ผมจะเลือกทางเดินทางเดียวเท่านั้นสำหรับผม ผมจะยกเลิก ผมจะยกเลิก ปลอดภัยครับ ยกเลิกไปแล้วทำอะไรต่อ เอาเงินเพิ่มเลยไหม ยังครับผมจะสร้างหลักฐานให้หนาแน่นที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ผมจะดันทุลังประกาศสอบราคาครั้งที่สอง ถึงแม้จะรู้ว่าไม่มีใครยื่นได้ก็ตาม ประกาศไปครับไม่มีคนซื้อยิ่งดี ซื้อแล้วไม่ยื่นยิ่งดี ประกาศสอบราคาครั้งที่สองก็ไม่ได้ผลอีก ผมยังไม่โอนเงินเพิ่มนะครับ ผมจะมีไม้ตายสุดท้ายกับสองวิธีเท่านั้นคือสอบกับประกวดราคา นอกนั้นไม่ต้องมายุ่งสารที่ปเด็ดขาด ถ้าอยากจะใช้ไม่ว่านะครับไม่ว่าแต่เขาบังคับแค่สองวิธี วิธีพิเศษครับเชิญผู้ที่มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างครับไม่โอนเงินก็ต้องลดเนื้องานไม่มีทางเลือก แต่มันจะดีตรงที่ว่าเราได้พยายาม ทุกวิถีทางแล้ว เพราะฉะนั้นการไปโอนเงินเพิ่มลักษณะแบบนี้จึงปลอดภัย เพราะสร้างหลักฐานไว้เพียบเลย นะครับสร้างหลักฐานเพียบเลยนะครับ ผู้แทนชุมชนที่เป็นกรรมการโดยตำแหน่งมีใครบ้าง มีด้วยเหรอไม่มีนะครับ การแต่งตั้งผู้แทนชุมชนเป็นกรรมการร่วมด้วยตามระเบียบพัสดุ ผู้แทนชุมชนต้องเป็นคณะกรรมการร่วมด้วยในคณะกรรมการอะไรบ้างเอางี้บังคับพวกเราสามวิธีเท่านั้น แล้วเป็นไงล่ะ ตอนนี้ชาวบ้านติดคุก นี่เรื่องจริงนะครับแล้วทำให้แบบสะท้อนใจมาก ไม่ได้ไปตรวจงานจริงเซ็นอย่างเดียวก็คือชาวบ้านนะครับ เขาก็เซ็นอย่างเดียวแล้วก็มีปัญหาร้องเรียนแล้วเร็วๆนี้ครับจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญา นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว ท่านอยากจะตั้งชาวบ้านอีกหรือ ไม่สงสารเขาหรือ นะครับเพราะฉะนั้นระเบียบตอนที่แก้ใหม่ ระเบียบตอนที่แก้ใหม่ เราจึงตัดข้อความเรื่องของการบังคับ ให้มีผู้แทนชุมชนออกจากระเบียบโดยสิ้นเชิงเพราะในข้อยี่สิบแปดไปหาที่ครับไม่มีหรอกครับ คำว่าตัวแทนชุมชนกันผมไม่มีอยู่ในระเบียบต่อไป เพราะฉะนั้นครับกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับการจัดซื้อจ้างทุกโครงการครับมีข้าราชการสามคนจบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีชาวบ้านไม่ผิดระเบียบ แต่พวกเราที่เป็นห่วงพวกเราห่วงคะแนน ธรรมาภิบาล ครับ เราคุยกันแล้วที่กรมตัดข้อความนี้ออกจากธรรมาภิบาลไปแล้ว ตัดไปเลยครับ ไอ้ที่เรื่องตัวแทนชุมชนจะคงต้องมีมาร่วมได้คะแนนไม่มีแล้ว แล้วเปลี่ยนหัวข้ออื่นแล้ว นะครับเดี๋ยวจะมีการประชุมชี้แจง เดือนพฤษภาเลยนะครับ ห้ารุ่น นะครับที่กรุงเทพสองรุ่น ขอนแก่นสองรุ่น แล้วก็มีสงขลาหาดใหญ่รุ่นหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดห้ารุ่นเชียงใหม่ด้วยมีเชียงใหม่ด้วย นะครับมีเชียงใหม่ด้วยหกรุ่น ชี้แจงเรื่องของ ตรวจคอทีม แต่ว่าคนที่มาฟังก็ไม่ใช่พวกเรานะ คนที่มาฟังคือคนตรวจคือจังหวัดอำเภอ นะครับแต่ว่ายืนยันครับไม่มีเรื่องของการมีส่วนร่วมในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตรงนี้ไม่มีตัดออกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ย นะครับถ้าสงสารเขาก็อย่าไปตั้ง เป็นชาวบ้านจริงๆนะครับเขาไม่รู้จริงๆนะ นะครับแม้กระทั่งผู้พิพากษาท่านก็ยังสงสารนะ ก็ยังเอ่ยบอกว่า ลุง ลุงไม่ได้ไม่ได้ดูเลยเหรอ เขามาให้เซ็นอะไรก็เซ็นใช่ไหมอะไรยังสงสารอยู่ นะครับแล้วก็ ผู้แต่งตั้ง บอกไม่ได้บอกล่วงหน้า ไม่ได้บอกด้วยวาจา หาคนตรวจรับยากมาก เจ้าหน้าที่เป็นกรรมการตรวจรับได้หรือไม่นะครับ
ดังนั้นถ้าท้องถิ่นไหนจะเดินหน้าต่อ ก็สามารถดำเนินการได้เพราะเรายังสั่งยกเลิกหลักของเราคือยึดกฎหมายระเบียบและก็หนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทยฉะนั้นท่านเชื่อโดยสุจริตว่าท่านทำตามหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทย เดินหน้าต่อได้ครับเพราะเรายังไม่สั่งยกเลิก แต่ยังมีท้องถิ่นกลุ่มที่สอง ไม่มั่นใจ กลัวว่าถ้าเกิดพลาดขึ้นมา แล้วที่จ่ายเงินไปแล้วใครจะต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับถ้า บอกว่ามหาดไทยยังไม่สั่งยกเลิกเนี่ยก็เลยไม่ยอมจ่าย ฉะนั้นมันจึงเป็นประเด็นของการบริหารจัดการของแต่ละท้องถิ่นนะครับว่าในเรื่องเหล่านี้ถ้าเรายึดกรอบหลักสำคัญบนจอสามตัวที่ผมกล่าวไปตอนต้นก็คือกฎหมายระเบียบแล้วก็หนังสือสั่งการแล้วเนี่ยครับเราก็ถือว่าเราดัดตามหนังสือสั่งการแต่ถ้าเกิดอะไรมันชัดเจนนะครับว่ามันอาจจะเกิดความผิดพลาดบางอย่างเนี่ยครับเราก็อาจจะสั่งให้ยกเลิกหรือสั่งชะลอไว้ตัวอย่างเช่นใครอยู่เทศบาลจะเห็นเรื่องเงินบำรุงสมาคมสันนิบาตเราสั่งให้ชะลอนั่นก็หมายความว่า เรากำลังทำระเบียบอยู่นะครับซึ่งระเบียบของตัวนี้นะครับใครที่อยู่เทศบาลนะครับก็คือว่า ระเบียบฉบับนี้ เราเสนอเข้าครม.ครม.เห็นชอบสองหลักหลักที่หนึ่งก็คือให้อบจเทศบาลอบตเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกเข้าเป็นสมาคมของตัวเองกันได้ครม.เห็นชอบ หลักที่สองที่ครม.เห็นชอบก็คือว่าเราขอให้ครม.เห็นชอบส่งร่างระเบียบให้กฤษฎีกาตรวจสอบเพราะว่ากฤษฎีกาก็จะตรวจสอบพระราชบัญญัติเขาจะไม่ตรวจสอบระเบียบเว้นแต่ว่าครม.สั่ง เราเลยขอความ กรุณาจากครม.ว่าสั่งให้หน่อยให้เอาเข้ากฤษฎีกากฤษฎีกาก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งกลับคืนให้ครม.เพื่อแจ้งมหาดไทยลงนามประกาศใช้ต่อไป สาระสำคัญของระเบียบส่วนนี้ ประเด็นสรุปได้ดังนี้หนึ่งก็คืออบจเทศบาลอบตเนี่ยสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้สองเทศบาลที่ถูกหน่วยตรวจสอบบอกว่าให้คืนเงินย้อนหลังยี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยไม่ต้องคืน และสาม ก็คือเทศบาลที่ค้างจ่ายเงินลงสมาคมสันนิบาตปีห้าสาม ห้าสี่และก็ห้าห้าในปีนี้นะก็สามารถจ่ายย้อนหลังได้เช่นกัน นะครับ นี่คือสาระของตัวระเบียบนะที่มัน ทางสั่งให้ชะลอแล้วออกระเบียบรองรับให้นะครับแต่ว่าในส่วนของด้านการศึกษาเนี่ย เราก็ชี้แจงสนไปว่าแนวคำพิพากษาของศาลก็ดีหลักกฎหมายก็ดีเนี่ยครับให้ท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจหน้าที่เรื่องของการพัฒนาบุคลากรได้ฉะนั้นในกรณีเราก็ชี้แจงไปนั้นหลายท่านคงเห็นนะครับในหนังสือที่กรมที่ชี้แจงสนเรื่องของการตอบประเด็นเรื่องทุนการศึกษานะครับประมาณสิบสามหน้ากระดาษเนี่ยว่าเรามีฐานหน้าต่างๆที่รองรับอยู่สามารถที่จะดำเนินการได้ ฉะนั้นเรื่องทุน ต่อมา มีหนังสือเวียนแจ้งมาว่าท่านสามารถดำเนินการเรื่องนี้ต่อได้พูดง่ายสุดว่าสนเห็นด้วยกับเราเลยนะมีเสียแจ้งมาแล้วโอเคอ่ะดำเนินการได้ เราแจ้งท่านไป แต่พอแจ้งท่านไปปุ๊บเนี่ยห่วงเวลาเนี่ยที่มันจะต้องเบิกเงินให้เขาเนี่ยมันเกินห่วงเวลาตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องมาแล้ว ท่านเบิกไม่ได้แล้ว ถามว่าใครจะรับผิดชอบในเงินที่ผมจะต้องได้ ระหว่างสองเรากับท่าน ท่านไม่จ่ายให้ผม นี่เป็นตุ๊กตาคิดคิดง่ายๆก่อนนะ สองเราจะรับผิดชอบไหม มีทาง ใครล่ะก็เป็นคนท้องถิ่นเราใครล่ะก็คือกองคลังเราเพราะเราไม่จ่ายนี่ใช่ไหม อันประเด็นตรงนี้ก็คือสิ่งที่ลองดูว่าถ้าเป็นประเด็นนี้นะครับ ท่านอาจจะคิดมุมกลับอ่ะถ้าเกิดสนก็ยืนนะว่าไม่ให้รัฐบาลไทยตอนหลังก็สั่งยกเลิกและหนูจ่ายแล้วใครรับผิดชอบมันก็ไม่พ้นหนูอีกใช่ไหม ท่านมีโต้แย้งดิ หลักของท่านท่านทำตามอะไรกฎหมายระเบียบนักศึกษาการใช่ไหมล่ะ ท่านก็โต้แย้งว่าท่านเนี่ยทำตามกฎหมายระเบียบของนักศึกษาการ เหมือนกับ หลายท้องถิ่นที่โทรมาถามว่าเนี่ยหนูจบปริญญาตรีแล้วแล้วจะขอตรีใบสอง ปลัดบอกไม่ให้เพราะหนูมีวุฒิปริญญาตรีแล้ว ปลัดตอบถูกหรือเปล่าครับ ประเด็นของเราไม่เคยห้าม คุณมีวุฒิตรีแล้วคุณมีวุฒิโทแล้ว คุณจะต่อตรีใบหนึ่งต่อโทอีกใบหนึ่งก็ได้ครับไม่ห้าม มีวุฒิโทแล้วจะย้อนต่อปริญญาตรีอีกใบหนึ่งก็ได้ครับไม่ห้าม มีสิทธิ์ครับที่ยื่นเรื่องขอทุนปริญญาตรีขอทุนปริญญาโทได้แต่ว่า จะได้ทุนหรือไม่ อยู่ที่คณะกรรมการที่ท้องถิ่นแต่งตั้งขึ้นมา ถ้ากรรมการให้ก็ได้ถ้ากรรมการไม่ให้ก็หมดสิทธิ์ไป ฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณมีวุฒิใบแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ขอทุนแล้วนะไม่ใช่ขอได้มันจบตรีแล้วขอตรีไปสองได้ครับจบโทแล้วขอโทไปสองได้ขอลดการขอตำแหน่งลงหนึ่งปีได้คือว่าจะเร็วกว่าเพื่อนหนึ่งปีไม่ได้เพราะมันลดไม่ได้ต้องตรงสาย แต่ถ้าเรื่องทุนในเนื้องานของคลังเนี่ย เราไม่ได้ห้ามนะครับว่า จะต้องเรียนตรงสายเท่านั้น ฉะนั้นคุณอยู่ทาง สาย คลัง อยากจะเรียนสายงานสาธารณสุขได้ไหมก็ได้ ไม่ห้าม อยากจะเรียนช่างก็ได้ไม่ห้ามนะครับฉะนั้นเรียนอะไรก็ได้ตามที่กอกลางของถิ่นกำหนดก็คือไม่ใช่ว่ากำหนดคลังตรงนั้นเรียนคลังไม่ใช่ ทุกตำแหน่งครับที่กอกลางของคุณกำหนดขึ้นมาคุณเรียนได้หมดเลย แต่ถ้าเรื่องงานบุคคลต้องตรงสาย แล้วในกรณีของใครที่เรียนมาก่อนแล้วและยังไม่จบเนี่ยก็สามารถขอทุนในหลักสูตรที่เหลือได้ เช่นปีห้าสี่ขอเงินปีห้าสี่เอาเงินตัวเองเรียนปริญญาโท ปีหนึ่งยังไม่จบปีสองก็ขอเงินท้องถิ่น ได้ แต่ว่าจะมาจ่ายคืนย้อนหลังปีห้าสี่ที่เอาตัวเองจ่ายไม่ให้ ให้แค่แค่สองตั้งสิบสองคนก็ถัวได้สิบสองคน นะครับนั้นในกรณีนี้คือสิ่งที่เราอาจต้องทำความเข้าใจในเรื่องถัวให้ดีนะว่าเขามีหลักตรงนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณที่จะถัวหมดเลยแต่ว่าคุณตั้งงบประมาณแค่นี้มันก็ถัวได้ตามที่งบประมาณตั้งไว้เท่านั้นนะครับแล้วการให้ทุนเรียนนี้นะครับหลักสำคัญก็คือจะต้องมีกรณีที่ ดำเนินการตามมาตรการบางอย่าง นั่นคือกรณีเรียนไม่จบ เมื่อท่านได้ทุนเรียนจากท้องถิ่นแล้ว ท่านจะต้องเรียนให้จบ เรียนจบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดท่านเรียนไม่จบปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีมาตรการในการทวงถามเงินคืนเช่นเรียนโทแสนสองขอคืนครับแสนสองเพราะคุณเรียนไม่จบ ในขณะเดียวกันท้องถิ่นท่านก็จะมีการปรับอีกสองเท่าด้วยของแสนสองก็คือสองแสนสี่ แสนสองบวกสองแสนสี่คือสามแสนหกฉะนั้นท้องถิ่นก็จะการ ก็จะมีการเรียกเงินคืนจากท่านเนี่ยสามแสนหก ดังนั้นถ้าใครได้ทุนเรียนจากท้องถิ่น ขอให้พยายามตั้งใจเรียนให้จบอย่าไปพบรักในวัยเรียน เดี๋ยวจะเรียนไม่จบขึ้นมานะครับแล้วถึงเวลานั้นตัวใครตัวมัน เมื่อวานนี้มีการโทรมาถามว่าผู้รับทุน เขาไม่ยอมชดใช้ แล้วจะทำยังไง คืออย่างนี้ต้องแยกเป็นสองกรณีนะ ถ้าผู้รับทุน ยังอยู่ในองค์กรเราเนี่ย ตรงนี้เราก็ดำเนินการตามมาตรการในเรื่องของเชิงกฎหมายเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะกฎหมายแพ่งก็ดีหรือลักษณะของการดำเนินการในกระบวนการของ